สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพฤษภคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักนะคะประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนค่ะ ไปดูกันว่าสถานการณ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ถ้าตรงคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปของคุณก็ได้นะคะ ถ้าไม่ตรงฟังได้นะไหม ฟังได้ค่ะ ก็สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ แล้วก็ก่อนที่ไปเปิดไพ่กันนะคะแม่หมอก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะมานำเสนอให้คุณนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบความหอมแบบธรรมชาตินะ อดอกไม้ไทยๆค่ะ กลิ่นการะเวกนะคะ แล้วก็จะมี จำปี มีดอกโมกค่ะ แล้วก็จะมีทิวลิป เป็นความหอมธรรมชาตินะคะ กลิ่นดอกไม้ไทยๆนะคะ ที่หอมมาก หอมจริงๆนะคะ เน้นคุณภาพกันเลยค่ะ แล้วก็เป็นราคาที่คุณจับต้องได้นะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร เพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยทักทายไปหาแอดมินของแม่หมอได้นะ แม่หมอแปะรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วค่ะ บอกได้เลยว่ารับประกันความหอมนะคะ หอมมากค่ะ นะคะ ต้องพิสูจน์กันเองนะ ไปดูกันนะคะว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชาวพฤษภ ความรักของคุณค่ะ Six of Cups ห้าไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ แล้วก็จะเป็นเด็กถือถ้วย แล้วก็ The Sun นะคะ ก็ดีนะ ก็ดีนะ ถือว่าเป็น เป็นพลังงานความรักที่ดีมากเลยนะ มีความสุข มีความสดใส คุณอาจจะกำลัง เจอ Puppy Love นะ รักแรกของคุณเลยก็ได้นะ นะ หรือบางทีคุณก็อาจจะกำลังเจอหนุ่มน้อยสาวน้อยนะคะ ที่แบบว่า เออ มาทำให้หัวใจของคุณเนี่ยฟูเบิกบานนะ ได้เจอรักต่างวัย อันนี้เป็นไปได้เลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในสถานการณ์ของรักต่างวัยเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือคุณเป็นผู้ชายนะคะ หัวใจคุณจะต้องฟูอยู่แล้ว แล้วเขาคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย ทำให้คุณเนี่ยมีสีสัน ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ จะต้องเตรียมตัวรับมือ เหมือน เหมือนคนเนี้ยที่อยู่ในชีวิตของคุณในตอนเนี้ย อ่า มาสร้างสีสัน มาเหมือนกับมาเล่นแบบอะไรเอ่ย อะไรแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วคุณก็ต้องคอยหาคำตอบเล่นกันอะไรกัน ทำมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องพัฒนาตัวเอง หรือว่า เอ่อ ต้อง เหมือนกับ เข้าโหมดวัยรุ่นนะคะ ประมาณนี้ ทำให้ใจคุณเนี่ยเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่ง เขาเป็นเด็กนะคะ ที่น่ารักมากๆ ซึ่งตัวของคุณเอง ถ้าคุณเนี่ยอายุมากกว่าเขา คุณก็จะต้องทำตัวเป็นเด็กนะคะ สดใส น่ารักไปด้วยนะ energy ดีมากเลยนะคะ The Sun เนี่ย ถึงแม้ว่ารักจะต่างวัยเนี่ย แต่ก็เข้ากันได้ดีนะ มีความสุขนะคะ ในทุกๆวันมันบรรยากาศหัวใจเนี่ยมันอู้เป็นสีชมพู สดใสไปหมดเลย หรือบางทีถ้าคุณอายุ น้อยกว่าเขานะคะ ถ้าคุณเจอคนที่รักต่างวัยแบบเขาอายุมากกว่าคุณเยอะๆเงี้ย คุณก็อาจจะเป็นใครคนหนึ่งที่แบบว่าไปสลัน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับเข้าไปอยู่ในโหมดชีวิตของเขาอะแล้วก็ไปสร้างความ วุ่นวายเล็กๆที่แบบว่าคอยไปแซวคอยไปทำให้เขาแบบเหมือนกับ คือจริงๆถ้าเขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะเราอาจจะเข้าไปในโลกของเขาไปทำให้เขามีความสดใสทำให้เขาแบบเอ่อหน้าคิ้วขมวดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นสีสันที่เข้าไปแหย่กันให้มันดูสนุกสนานแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะถ้าเป็นพลังงานที่สลับกันแต่ที่แน่ๆระหว่างคุณกับเขาเข้ากันได้หัวใจเป็นสีชมพูเบิกบานกันเลยทีเดียวค่ะนะคะ ไปดูกันว่าสองสัปดาห์นี้นะคะสถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง แหมได้ไพ่เดอะซันนี่ถือว่าแบบความรักโล่งโปร่งใสเจอคนที่เข้าใจกันเจอคนที่แบบทำให้โลกทั้งใบเนี่ยมันสดใสเป็นสีชมพูเลยเนาะ อ่ะ นะคะสองสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงเอ่ย อัศวินถือไม้นะคะ แล้วก็อัศวินอ่ะราชาถือไม้ก็มาอัศวินถือไม้ก็มา สองสองถ้วยเนาะ อันนี้เป็น Ten of Cups นะคะขอโทษนะคะ Ten of Cups แล้วก็จะเป็น Two of Wands แล้วก็จะได้ไพ่หนึ่งดาบนะคะ ดี สองสัปดาห์นี้เนี่ยมีแนวโน้มที่ดีมากๆหนึ่งถ้าคุณกับเขาคือรักทางไกลคือคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะจะไกลต่างประเทศก็ได้จะไกลแบบต่างจังหวัดก็ได้นะคะสองสัปดาห์นี้มีโอกาสที่คุณและเขาจะได้มาเจอกันแบบครึ่งทาง อ่ะโอเคถ้าไม่ครึ่งทางเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเดินทางมาหาคุณหรือตัวของคุณเองก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปหาเขาก็ได้หรือเจอกันคนละครึ่งทางก็ได้เช่นสมมติว่าอ่าคุณอยู่คุณอยู่ไหนอะคุณอยู่ทางเหนือเขาอยู่ทางใต้แบบนี้เออเจอกันคนคนละครึ่งทางมาเจอกันที่กรุงเทพอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะ แล้วการเจอกันครั้งนี้เป็นยังไงบ้างในสองสัปดาห์นี้สิบถ้วยขึ้นมาเลยนะคะ คือพลังของสิบถ้วยเนี่ยมันเป็นพลังงานของคำว่า ได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจ เอ่อคิดไม่ผิดเลยที่ได้ที่ได้แบบคบกันเนี่ยเออพอเจอกันแล้วเนี่ยโอ้มันอบอุ่นนะคะนึกถึงบรรยากาศของการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่ เนาะเออมันคงจะดีเนาะได้เจอคนที่ถูกใจขนาดนี้มันเป็นมันบรรยากาศเช่นนั้นเลยนะคะแม่หมอมองว่าในสองสัปดาห์นี้เป็นเป็นช่วงเวลาที่คุณและเขาเนี่ย เอ่อ พบเจอกับการตัดสินใจหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตเหมือนกันนะอาจจะมีการแบบได้คุยกันนะคะในเรื่องของเป้าหมายเนาะในเรื่องของเป้าหมายหรือคุยกันว่าเออแบบเหมือนกับว่า คุณนะคะว่ามี mindset หรือความคิดหรืออะไรต่างๆเกี่ยวกับอนาคตเกี่ยวกับชีวิตคู่เหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แม่หมอมองว่ามันเป็นคำตอบที่ดีนะคะไปกันได้แบบเข้ากันได้ยอมรับในกันและกันได้ถึงแม้ว่าจะต่างวัยเพราะฉะนั้นอาจจะเกิดการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่สำคัญเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะเช่นอืม คุยกันในเรื่องแบบว่า อาจจะคุยกันในเรื่องของการแต่งงานเลยนะคะ เนี่ยนะคะ สิบถ้วยเนี่ย การใช้ชีวิตครอบครัว เป็นแนวโน้มที่ดีมากๆนะ อ่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ขอไพ่อีก ขอไพ่อีกสักห้าใบ คุณอาจจะคบอยู่กับชาวธาตุไฟนะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีน ธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ Energy ของ Seven of Wands เหมือนกับว่า ได้เคลียร์ทาง ได้คุยกัน ได้แบบ เหมือนมีการวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับ เกี่ยวกับครอบครัว เอ่อ มีการถามไถ่กัน เอ่อ ในเรื่องของครอบครัวคุณ มันเหมือนมีการเปิดใจคุยกันเยอะแยะมากมายเลย ครอบครัวคุณ ครอบครัวเขา เป็นยังไง อะไรยังไง แบบนี้ค่ะ คือคุย คุยแบบในเรื่องของรายละเอียดส่วนตัวเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ อ่า อาจจะคุยในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะ การทำงาน การหาเงิน ติดขัดอะไรไหม มีอะไรให้เขาช่วยเหลือไหม อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือว่า อ่า การได้เจอกันกับคนที่คุณกำลังคบหาใจฟูเป็นสีชมพูอยู่เนี่ย อาจจะใส่ใจคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินการทองด้วยนะ คุณทำงานอะไร เงินพอใช้ไหม อะไรแบบนี้ค่ะ ดูเหมือนเขาห่วงใยคุณมากเลยอะนะ แนวโน้มความสัมพันธ์แม่หมอมองว่า จริงๆถามว่าเป็นไปได้ด้วยดีไหม คือไพ่ใบนี้มันเหมือนกับเป็นการวางแผนนะ อ่ะ เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดให้ครบก่อนนะ ห้าใบนะคะ ไพ่ The Empress แล้วก็นะคะ ไพ่ Four of Cups ค่ะ มันเหมือนกับว่า energy เนี้ยเป็น energy ที่ อ่า มีการวางแผนในเรื่องของการใช้ชีวิต อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่เหมือนกับว่า มีในเรื่องของการเงินที่ติดขัดนะ แม่หมอมองว่าเช่นนั้นนะคะ คืออาจจะต้องเปิดใจพูดกันจริงๆนะคะว่า อาจจะเป็นคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ เอ่อ ก่อนที่แม่หมอจะพูดถึงตรงนี้ แม่หมอขอดู energy ทางการเงิน ฐานะการเงินเขานิดนึงก็แล้วกันนะคะ จะได้ทายตรงนี้ถูกอะค่ะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกนะ อ่ะ จะได้ทายถูก เหมือนเขาจะใส่ใจอ่ะ ใส่ใจถามสถานะของคุณ สารทุกข์สุขดิบของคุณเนี่ย ห่วงใยคุณเนี่ย มากๆเลยนะ คนเนี้ย เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาได้ไพ่สี่ไม้เท้า แม่หมอว่าเขาเป็นคนที่มีกิจการนะ มีกิจการส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัว การเงินการทองก็ดีนะ ชีวิตดี มีบริวารนะคะ มีบ้าน อาจจะ อาจจะมีบ้านให้เช่าก็ได้นะ อาจจะทำธุรกิจอสังหานะคะ มีบ้านให้เช่า หลายหลังเลยเนี่ย คนเนี้ย รวยค่ะ เก้าเหรียญ อ่า ได้ energy เขาแล้วนะ เป็นคนที่รวยแล้วก็เป็นคนที่โสดมาก แล้วก็รวยมากนะคะ พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือคุณเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยอ่ะ ทีนี้ถ้าพูดถึง นะคะ Page of Coins เป็นคนสายเปย์ด้วยนะ ถ้าเขาเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณก็จริงแต่สายเปย์นะคนนี้นะ เอ่อ น่าจะโชคดี คุณน่าจะโชคดีได้เจอคนที่ดี เอาเป็นว่า clarify ออกมาเนี่ยนะคะ อ่า เป็นพลังงานที่ดีนะ แล้วก็ยังได้ไพ่ Ace of Cup ด้วยนะ เอ่อ Ace of Coins นะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าการที่คุณได้เจอเขาเนี่ยเหมือนคุณถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะ ได้เจอคนที่ดีน่ารัก จิตใจดี แล้วก็ยังได้เจอคนที่มั่งคั่งร่ำรวย พร้อมที่จะ support คุณ ถ้าคุณมีปัญหาทางด้านการเงิน มันเป็นการเปิดใจคุยกันเลยนะ ระหว่างคุณกับเขา คือไม่มีอะไรปิดบัง เช่นสมมติว่า เฮ้ย ตอนนี้คุณมีหนี้นะ คือห้าเหรียญเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ยากจนนะ แต่ว่าคุณอาจจะมีสถานการณ์เงินที่บางทีคุณมีความต้องรับผิดชอบครอบครัว หรือมีมีหนี้บัตรเครดิต หรือที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอสแกมเมอร์ดูดเงินไป อะไรแบบนี้ค่ะ ที่ทำให้คุณติดขัดหรือมีปัญหาทางด้านการเงิน ซึ่งคุณสามารถที่จะเปิดใจคุยกับเขาก็ได้นะคะ เจ็ดดาบคุณอาจจะเจอ ใครบางคนมาหลอกลวงคุณเนี่ย เอาเงินคุณดูดเงินคุณไปหมดบัญชีเลย ทำให้คุณเนี่ยติดขัดทางด้านการเงิน ซึ่งคุณสามารถเปิดใจคุยกับเขาได้ เขาคนนี้พร้อมที่จะ support คุณ เขาจะถามนะคะ เกี่ยวกับตัวของคุณเนี่ยถามทุกเรื่องทุกอย่างเลย แล้วก็ มันเป็นอะไรที่แบบถูกใจนะคะ ถูกตาต้องใจนะ The Empress คือเขาก็มองเห็นข้อดีในตัวของคุณเนี่ยเยอะมาก แล้วก็มองเห็นว่าคุณเองก็เป็นคนที่น่ารัก แล้วก็สมบูรณ์แบบ เป็นคนที่ไม่รู้สิถูกอกถูกใจเขามากๆเลยนะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าการที่เขาได้รู้จักคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าก็โชคดีเหมือนกัน คุณเองก็คือจริงๆความผิดพลาดตรงนี้นะ มันก็สามารถผิดพลาดกันได้ทุกคนในเรื่องของการเงินการโดนหลอกอะไรแบบนี้นะ แต่ความดีในตัวของคุณน่ะ เขาสามารถที่จะสัมผัสได้จิตใจของคุณว่าคุณเป็นคนที่ดีมากมายขนาดไหน แล้วก็เป็นคนที่เหมาะที่จะอยู่เคียงข้างเขาด้วยนะคะ เหมือนกับว่าการที่เขาได้มาเจอคุณน่ะหรือเลือกคุณเนี่ยนะ เป็นความรักนะ เขารู้สึกว่าเขาเลือกไม่ผิด เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เลยเหมือนกับเป็นการตัดสินใจว่าได้เจอคนที่ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรนะคะ แนวโน้มของคุณและเขาเนี่ยคือเขาจะเป็นคนที่ support คุณ เขาจะไม่แบบมาเอ่อเหมือนกับ อืมในเรื่องของการเงินน่ะเขาจะไม่หมายว่าเอ้ยคุณเอ่อฐานะการเงินเป็นยังไงอะไรแบบนี้แต่เขาอ่ะพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณให้คุณได้ผ่านสถานการณ์แย่ๆนี้ไปได้ด้วย เพราะฉะนั้น การที่คุณกับเขานะคะได้มาเป็นแฟนกัน จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดี แล้วคุณก็ได้เจอสายเปย์แล้วก็เสมือนเขาเนี่ยเข้ามาเป็นคู่อุปถัมภ์ของคุณด้วยนะคะ ชาวพฤษภค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆสำหรับตัวคุณเองนะ โอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดเนี่ยแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้ว และใครที่สนใจน้ำหอมที่มีกลิ่นนะคะไทยๆกลิ่นหอมแบบดอกไม้ไทยๆนะคะ นี่เลยนะคะ จัดไปเลยค่ะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะ ห้าสิบ มิลลิลิตร เพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ราคาคุณจับต้องได้ แล้วคุณก็ยังได้น้ำหอมที่มีคุณภาพมากๆด้วยค่ะ